ผมยังไม่เห็นเลยรถคันไหนไปบอกผมหน่อย
นู่นคันยายนู่นอยู่ทางนู้นเนี่ยจะตู้มานี่
ไหนไปยายไปกับผมไป
มาหายายนี่แหละ
ยาย ไปกับผม ไปยาย
ไปไหน
ไปดู
ไปก็ไปเอาปากกามาแล้ว
ผมอยากดูทะเบียนรถ ผมอยากไปดูทะเบียนรถ ไป
นี่อะมองนายเจ้าที่
<laughs> ยายอยากได้จดนี่มีปากกาไหมยายอ่ะจด
บ่
ยาย
ให้หน่อย
พอยายไปเหรอ
อืม
โอ้ แต่คนนี้นี่นั่งตอนนี้เห็น
อ๋อ
หันหน้าไปตะวันออกไหมนะ
อ๋อ
แล้วทำไมตูด
ตูด
ตาฟาดตาเพิกอะไรแล้วเนาะแต่ยายไม่รู้ว่าเรียกออกอะไรยายไม่รู้หรอกแต่
ยาย บ่
แต่
ว่า
ยายอยากไปดูทะเบียน
อืม พา
ยายก็สู้ไปดูนี่เอามานี่พาไป
ไป พาทิศพันธ์ไปแล้วบ่ทิศพันธ์
ไปแล้วผมเห็นยายนั่งอยู่ในรถ
บ่
นั่งอยู่ตรงนั้นแล้ว
ตู้นั่นแหละ ผมก็เลยยายมาทำอะไร
นะ อืม
ผมมือเลย
ยายก็เลยบอกว่ามาเห็นรถตู้จะติดตะปูใส่
น่าโอ้ยยาย
บ่
หันก้นใส่
ไม่เคยเห็นหรอก
อ๋อ
ยกก้นใส่อ่ะ
รถตู้ยกก้นใส่
เออ
ยายไปดู
อืม
แล้วยายก็ไปดูรถอะไรไม่เคยเห็นว่ะยกก้นใส่
รถอะไรรู้จักเจ็ดตุ๊ดมายายหนู
เจ็ดตู้ให้ยาย <laughs> จะติดตู้ให้ยายอ่ะ
อ๋อ รถมันเตะตูดมาหายาย
เออ
นู่นรถคันนู้นนู่นน่ะนู่นนู่นคันนู้นรถตู้ได้น่ะ
รถคันใหญ่นู่นนู่นคัน บอคันใหญ่นู่นแหละ
คันรถตู้นู่น
นู่นคันนู่น
นู่นบ่ยาย
คันใหญ่น่ะ
รถตู้คันใหญ่ๆนั่นบ่
ลูกคันใหญ่นู่นแหละ
โอ
คันยายคันนู่น
้
แบบ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ยายเดินมาเลยโอ้ยายมาเดินมาดูรถบ่เนี่ย
ยายก็สู้เดินมานี่
มาดูรถนะ
ฮะ
ยายมาเดินมาดูรถบ่ เดินมาดูรถนี่นะ
ที่จะมาดูรถเลยแหละ
เพราะอะไรยายเห็น
เพราะว่าจะไปรถนี่จะเต้นตู้ให้ยายทำไม
โอ้หันตูดใส่
ฮะ
รถนี่หันตูดใส่ยาย
รถคันนี้เลยรถคันใหญ่นี่แหละ
หันรถตู้นะ
ฮะ
รถตู้นี่นะ หัน
โอ้ลุงเจ้าจะตู้โรยจะลุงเจ้า
โอ้
ยายก็สู้เดินมานี่
ยายสู้เดินมาจากนู่นมาเลย
มาจากบ้านอะไรเนี่ยมาสัมผัสนี่
โอ้โห
โอ้จะนายสาธุโจ
เลขจะออกไหมยายแบบนี้รถอะ
ฮะ
เลขจะออกไหมทะเบียนรถแบบเนี้ย
ก็ไม่รู้ รถมานี้หลายครั้งแล้วทำไมไม่เห็นเจ็ดตุ๊ดให้ยายดู โอ้
ตอนนี้เห็นจะติดตูด
เอาจะเจ็ดปุ๊บเอาเยอะ
จะติดตะปูหันก้นใส่อ่ะ
ฮะ
รถมันหันหลังใส่ ภาษาเขมรจะติดตะปู
เฮ้ บ้านหัวไม่เห็นเห็นแต่ตะปู
เห็นแต่ตะปู ทั้งที่รถจอดไปนี่นะ
นี่ รถคันนี้แหละคันนี้ไม่เห็นนี่
โอ้คันนี้ไม่เห็นรถคันนี้ไม่เห็นแต่เห็นรถตู้
เห็นคันนั้นแหละ เรายายก็สู้มา
โอ้
จะ นายลงใจจะทุกโย
ยายก็เลยมาดูสาวมาดู
มาดู รถคันนี้นาย
รถมันยกท้ายใส่บ่ใจ
ฮะ
รถมันยกท้ายใส่บ่ มันจะเด็ดตะปุใส่บ่
นี่ยายบอกว่าจะรู้ไหม
ครับ
รถนู้นทำไมเนาะจะตูดมายายดูอะไรเนาะ
จะติดตู
จะเด็ดตูด
จะติดตู
โอ้จะพูดอะไร
จะติดตะปู
เด็ดตะปุ
ยายก็สู้มานี่ยายก็สู้มานี่ถืออันนี้
ภาษาไทยเรียกอะไรนะ
ยกตูด
มาเลย
ยกตูดใส่
รถยกตูดใส่
ยกเลยบ่ยายมันยกเลยบ่เห็นยกเลยบ่งี้บ่
โอ้ ฮะ
เลอะเห็นยกเลยบ่
บ่เห็น ตะปูกี่แบบบ่เลย
โอเบตะปูยกด้วยขึ้นด้วย
ก็ รถนี่คันนี้แหละคันนี้ไม่เห็นเห็นคันนั้นแหละ
ครับเห็นคันรถตู้
อาโก้ดุมเจ้าไอ้สู้ ยายสู้มาได้เดินมา
สู้เดินมาดูนะยาย
โอ้
คุณยายเดินมาดูอะไรคะ
ฮะ
คุณยายเดินมาดูอะไรคะ
ยายนั่งที่นู้นนั่ง ที่กระเยนะนาง
ค่ะ
แล้วก็มองมาก็เห็นเจ้านายเนี่ยจับจะตุ๊ดให้ยายนี่
จะเต็ดตูนให้ยาย
รถใหญ่นี่แหละ
รถหันตูดให้ยาย
หันตูนให้ยาย
ฮะ
รถตู้นี่บอก
รถตู้หันตูนให้ยาย
โอ้จะเจ็ดตุ๊ดไปอ่ะ
ยายก็เลยเดินมาดู
ยายก็สู้เลยมาดูเลขอะไรเนาะเจ้านายเอ้
เอา
ไกลอยู่นะ
ย
แล้วเลขอะไรเลขเนี่ยเลขรถตู้ยายดูยัง
ไม่รู้เลขอะไรดู
ไปไม่ถึง
ไปถึงนู้นแล้วแต่จำไม่ได้เลยรู้ดิ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
หนูยายจำไม่ได้เอาทำไมยายมองเห็นใกล้นะบ้านเนี่ย
มันอยู่ใกล้บ้านยายตรงนี้แต่จะมองมาจากโน้นเลยทำไมเห็นรถอีก ที่เจ็ดตุ๊ดให้ยายทำไมนี่
จะติด
รถคันนี้เลย นี่รถคันนี้เลย
รถตู้เนาะ นี่รถตู้จะติดตูด
จะนายเอ้ยอย่าถ่ายรูปอย่าเลยจะนาย
ถ้ายายไอ้รถคันนี้ไม่เห็นเนาะ
ฮะ
รถคันนี้ไม่เห็นแต่รถคันนั้น
คันนี้ไม่เห็นเห็นคันนั้นแหละ โอ้จะนายเอ้ย
ครับคุณยายนะครับ คุณยายยายอาจารย์โกยนะครับ
ฮะ
คุณยายอาจารย์โกยมาดูรถ
จะมาหารถตรงนี้จะมาดูรถ
ครับเนี่ย นะครับคุณชมนะครับยายของอาจารย์โกยนะครับเห็
นางเอ้ย จะได้
นรถ นะครับ
โอ้ได้อะไรเนี่ยบอกยายหน่อย
อ๋อบอกยายหน่อยเลข
จะได้ทำไม
คุณยาย เลขของคุณยายเห็น
ตู้หายาย
แน่นะครับ
รถคันนี้เลย
นะครับ2875 2875นะครับคุณผู้ชม2875ครับตัวเลข
มาดูได้
นะครับนค2875สุรินทร์
ฮะ2874
2775ครับคุณยายแกเนี่ยนะครับคุณผู้ชมนะคุณยายแกมองเห็นว่ารถคันนี้ หันก้นใส่ทั้งที่หันหัวออกมาออกนะครับแต่ว่าแกเห็น นะครับดูสิหันหัวมาทางนี้นะ หันหัวมาทางนี้แต่แกมองว่ารถคันนี้ยกก้นใส่หรือหันก้นใส่นะครับเนาะ หันก้นใส่แกอยู่บ้านข้างในนะครับนี่ยายอาจารย์โกยท่านหูไม่ค่อยดีเนาะ หูของท่านไม่ค่อยดีนะครับ หูของท่านไม่ค่อยดีก็แต่ท่านมองเห็นรถด้วยสายตานี่แหละ พอดีมองเห็นรถเนี่ย หันก้นใส่แกก็อุตส่าห์เดินมาดูนะฮะคุณยาย นะครับอะไรนะ2875เนาะ นะ2875นะคุณยายเห็นรถหันก้นมา จะเต็ดตะปูละ เขาว่าไงนะหันก้นใส่
หันตูดใส่
ครับ หันตูดใส่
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 ครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยรถมันได้หันตูดใส่หันหน้ามาทางเฉยๆเนี่ยเนาะ
ครับ
หันหน้ามาเฉยๆดูนะคะคุณยายก็สู้นะคะ
อ๋อ
เดินทีละนิดทีละนิด
ดีฮะเนี่ยคุณผู้ชมนะคุณยายเดินมาไม่ใช่เดินมาไกลๆฮะเราตามไปดูอีกนิดหนึ่ง นี่ครับ เนี่ยอุตส่าห์เดินมาตั้งไกลนะฮะ เนี่ย คุณยายของอาจารย์โกย นี่ครับ
มาได้เถอะ
โอ้ยคุณยายเนาะเดินมางี้เลยบ่นี่
จ้า
เดินมาแบบนี้เลยเมื่อกี้นี่
ไหน
เดินมวยจะได้เดินมาแบบนี้เลยเนาะคุณยายเนาะ
เดินมาแหละเดินมาจากบ้านเนี่ย
จากบ้านเลย
จ้า
จำได้เมื่อเลขอะไรเมื่อกี้นี่
ก็
2875
รถอะไรเรียกตู้หายายเหรอ
2875ยาย
ฮะ
2875 เลขทะเบียน
2 7 5
2875
จริงเลยยายไม่รู้แล้วแต่ว่า รถนี่ทำไมแปลกจังเนาะมาทุกครั้งไม่เคยเห็นอย่างนี้เนาะ
ครับ
อะไรรถ มันจึงเต็ดตุ๊ดให้
มัน
โอ้ยใจเคยนั่นเนี่ยรถนี้
จะเต็ดตูดให้ยายเคย
รถตัวใหญ่ฮะ
<laughs> มันจะเต็ดตูด จะเต็ดตูด
เต็ดปุ๊
จะเต็ดตะปู จะเต็ดตูด
เออ เอาก็
หันก้นใส่
ยายก็ไอ้อดไม่ได้เราไปดูรถเด็กเลขอะไรเนาะ อะไรเนี่ยจำไม่ได้ไหน
2875 2875ยาย
7 8 7ไอ้ยายก่อน
อ๋อไหน
ยายจำไม่ได้
เอายายเดินไปยายเอาเดินยายเดินได้ไหมเดี๋ยวพาเดินยายเดินได้อ่ะ คุณยาย นะครับเดี๋ยวเดินกับยายก็ได้อ่ะยายจับมือเดินไปถึง
ยายไม่เคยเห็นอย่างนี้หรอกมาในครั้งแรกรถนี้นะ
ไม่เคยเลยยาย
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น แต่ปุ๊หายายหรอกนี่
จะเต็ดปุ๊บหายายเนี่ย 2875เดี๋ยวไป
เจ้านายเจ้านาย
จดเลขให้ยายก่อนนะยายลืมอุตส่าห์เดินมาเนี่ยตั้งระยะทางประมาณ
โอ้ย
200 เมตรนะ ทำไมตายายตาดีแท้ยาย
โอ้โหยังไม่เคยใช่เนาะ
ยายไม่เคยเห็นเลย
ยายไม่เคยเห็น ไม่เคยเห็นรถนี้เลี้ยวหน้าเลี้ยวตุ๊กมายายเลย
โอ้เลี้ยวตูดมาให้ โอ้ที่จริงรถไม่ได้เลี้ยวตูดนะครับ รถนี่เป็นหันหน้าธรรมดานี่ครับตามถนน
มาทุกครั้งแล้วเคยเห็น เลี้ยวตุ๊กมายาย
โอ้เลี้ยวเลยบอกเห็นเลยบอก
เลี้ยวเมื่อพอยายมองไปโอ้รถนี้มันยังได้เหรอ มันเจ็ดพูดตัวใหญ่นะ
จะติดปูตัวใหญ่ จะติดปูใส่
รถนู้นรถนี้รถนี่เลยนี่รถ
รถตู้รถใหญ่รถตู้ คุณยาย
ขอโทษนะ
เดี๋ยวพายายไป
บาปกรรมแล้วจะ
โอ้ยายไม่เป็นไรยาย
ยายก็ไม่เคยเห็นหรอกรถอะไรอย่างนี้หรอก
หันตูดใส่
มันมีเลขมันมีอะไรเนาะถือ
เดี๋ยวจะจดเลขไว้ให้ยายนะครับ นะครับ ครับ
นี่ขอโทษนะปองเด้อ
ยายจ้ายายเนี่ยที่ยายครับ เอายายสาธุยายมา ยายไปถึงที่ก่อนยายไปถึงที่ก่อน
เก้าอี้ตรงนี้ตอนวันเลยเคยไปไหนหรอก
ยายนี่แหละยายของอาจารย์โกยนะฮะ ไม่ก็ทำตรวยให้ด้วยเมื่อกี้ได้ไปหาหวยกับอาจารย์โกย
อาจารย์โกย
อาจารย์โกยได้เลขแล้ว ป่ะคุณยายอ่านล่างก่อน ครับ
ผมยังไม่เห็นเลยรถคันไหนไปบอกผมหน่อย
โอ้คันใหญ่โน่นอยู่ทางโน้น
ไปยายไปกับผมไป
มาหายายนี่เลย
ไปกับผม ไปยาย
ไปไหน
ไปดู ผมอยากดูทะเบียน
ไปเอากลับมาแล้ว
ผมอยากไปดูทะเบียนรถ ไป
นี่อมองนายเจ้าบัญชี
<laughs> ยายอยากได้จดนี่มีปากกาไหมยายอ่ะจดให้
บ่
ยาย
หน่อย
พอยายไปเหรอ
อืม
โอ้ แต่คนนี้นี่นั่งตอนนี้เห็น
อ๋อ
หันหน้าไปตะวันออกไหมนะ
อืม
อ๋อ
แล้วทำไมตูด
ตูด
ตาฟาดตาเพิกอะไรแล้วเนาะ
อืมอืม
อืม
จะนายสะทุโจยายเป็นความแต่ผม
สาธุสาธุสาธุยาย
สาธุ
แต่ยายไม่รู้ว่าเลขออกอะไรยายไม่รู้หรอกแต่
บ่
แต่
ว่า
อืม
ยายอยากไปดูทะเบียน
พา
ยายก็สู้ไปดูดิเอาไม้นี่พาไป
ไป พา พาทิศพันธ์ไปแล้วบ่ทิศพันธ์
ไปแล้วผมเห็นยายนั่งอยู่ใกล้รถ
บ่
นั่งอยู่ตรงนั้นแล้ว
ตู้นั่นแหละ ผมก็เลยยายมาทำอะไร
นะ อืม
ผมมือเลย
ยายก็เลยบอกว่ามาเห็นรถตู้จะติดตะปูใส่
น่าโอ้ยยาย
บ่
หันก้นใส่
ไม่เคยเห็นหรอก
อ๋อ
ยกก้นใส่อ่ะ
รถตู้ยกก้นใส่
เออ
ยายไปดู
แล้วยายก็ไปดูรถอะไรไม่เคยเห็น
อืม
รถอะไรรู้จักเจ็ดตุ๊ดมายายหนู
ว่ะยกก้นใส่ จะติดตู้ให้ยาย <laughs> จะติดตู้ให้ยายอ่ะ
อ๋อ รถมันเตะตูดมาหายาย
เออ
นู่นรถคันนู้นนู่นน่ะนู่นนู่นนู่นคันนู้นรถตู้ได้น่ะ
รถคันใหญ่นู่นนู่นนู่นคัน บอคันใหญ่นู่นแหละ
คันรถตู้นู่น
นู่นคันนู่น
นู่นบ่ยายน่ะ
คันใหญ่น่ะ
รถตู้คันใหญ่ๆนั่นบ่
ลูกคันใหญ่นู่นแหละ
โอ
คันยายฝั่งนู้น้
ไม่ใช่คันเล็ก
ทะเบียนรถอะไรนะ
ยายก็ไม่เคยเห็นเนาะ
ทะเบียนรถ
2875
มาหลายครั้งแล้วยายไม่เคยเห็น
2875 คันใหญ่ๆรถตู้คันนั้น
แล้วตรงกับเลขอาจารย์โกยนี่มีนี่ไหม
อืม
แล้วอาจารย์พูดเรื่องอะไร
เห็นรถตู้มันเลขอาจารย์กรวยก็8อะไรนะ87894
อ๋อ
กับ72
เลขอะไรอย่าปุ้ย
72 ก็
อืม
อ่ะ
เอาปุ้ยก็ลบเอาให้นะโอ้ยลบโทดีเอ้ย
ครับคุณยายทำไมเห็นเลขแม่นแท้มองยังไงก็เห็น
ยายก็ไม่เคยเห็นรถนี่เจ็ดแต่พวกมายายมาหลายครั้งแล้วยายเคยเห็นแต่ไม่เคย เจ็ดตู้มายายเลย
มันเตะตูดยาย
จะเต็ดตุ๊ด
รถตู้มันยกตูดใส่ยาย
ฮะ
รถตู้มันยกตูดใส่ยายบ่
นี่รถนี่รถสีขาวนะผม
อ่า
ยกตูดใส่ จะเต็ดตูดใส่จะเต็ดตูดใส่ยกตูดใส่
ฮะ ยายก็ รถดีโอ้ยเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเลี้ยวตูดรถถึงเป็นอย่างเนาะอยู่แต่ก็โอ้ยโจ้
ยายนั่งอยู่ตรงนี้บ่ อ๋อ
ยายก็นั่งอย่างนี้แหละ สาธุโจใจความจะบอก
สาธุสาธุยายสาธุ
สาธุยายยาย
ใจก็อายุยายก็89แล้ว
สาธุ 89แล้ว
ฮะ
89ยาย89บ่
89แล้ว
89 แล้ว
ก็จะ 90แล้วก็สาธุจะบอกใจความเต้
ยายชื่ออะไรนะยายชื่ออะไรนะ
ฮะ
ยายอะไรชื่ออะไรยายชื่อยาย
ยายชื่อทวีศักดิ์นึกดี
ทวีศักดิ์
ทวีศักดิ์นึกดี
จ้า
นึกดี
จ้าจ้าจ้า
ยายทวีศักดิ์
สาธุยาย
นายเอ้ยนายยายก็
สาธุ
จ้ะ
ไม่เคยเห็นเนาะไม่เคยเห็นตัวอย่างนี้เนาะ
ยายบอกเคยเห็น รถตู้
ยายก็สู้เอาไม้เนี่ย
จะติดปูใส่จะติดตูดใส่ยายว่ากัน
มันยังไงนะมันตู้
จะติดตูดใส่
เจ้ารถโอ้ยจะตู้มาหายายเจ้า
ยายมันยกตูดใส่
ยกตูดใส่
รถตู้ยกตูดใส่ยาย
ฮะ
รถตู้มันถอยตูดมาใส่ยาย
รถนั้นเนี่ยจะตู้ยาย
ครับ
รถอะไรเลี้ยวหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนาะ
อ๋อรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
มองไปก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปมา
นางเอ้ยขอโทษโจ้บตีเละตามยายเจ้ายายเปิ้ไม่จะไปหรอกเท่าไรหรอก
สาธุยาย อืม อืมยายเลยเดินไปหารถตู้เลย ยายเลยเดินไปเลย
ยายเดินไปดูเพื่อความมั่นใจ
เพื่อความมั่นใจ
ว่ารถนี่
แต่ไม่เคยเห็น มาหลายครั้งแล้วเลยโรนี่เนาะมาหลายครั้งแล้ว
ครับครับมาหลายครั้งครับ
มาหลายครั้งแล้ว
ฮะ
มาหลายครั้งแล้วใช่ไหม
จ้ามาหลายครั้งนี่เจ้าของก็รู้
ครับ
อยู่
ครับ
แต่ไม่เคยจะติดตะปูใส่
ยายไปเคาะรถคันไหนยาย
ฮะ
รถยายไปเคาะรถคันไหน
นู่คันนู่นคันทมใหญ่ๆ
รถตู้
คันใหญ่ๆรถตู้นะ
รถตู้ของใครนะ
ไม่จูนอะไรยังไม่รู้
2875ไปดูนี่ผมอยากดู
ไปดูแล้วเพิ่งกลับมานี่
ไปแล้วเพิ่งมาเนี่ยนะ เห็นยายอยู่นู่นเลยเมื่อกี้นี่นะ
สาธุจะบอก แม่ว่า
ผมยังไม่เห็นเลยยาย
เดี๋ยวก็นั่งตรงนี้เนาะ
เอาเขียนเลข ให้ยายหน่อย
คาอยู่ยายพาผมไปดูรถตู้คันนั้นหน่อยผมว่ามันจะออกทะเบียนรถตู้นั้นแน่นอนเลย
รถตู้ไหน
นั่นแหละ
โอ้ฉันไม่รู้ยายไปเล่นเจ้าของ
มันไปดูทะเบียนรถให้ผมหน่อย
ไม่ยาย
สมมุติโอ้ไปแล้ว คนใจสู้อุตส่าห์ต้องโรยเตะตะเตะตะสู่เต้าเตะ
บ่ ยายไปมาแล้ว
ไปนั่งดูตั้งนานแล้วอะไร
นั่งดู
ไปนั่งดูตั้งนานแล้วเห็น
นั่งนี่รถนี้ทำไมถึงเจ็บตู้มาหายายทำไมเนาะอย่าว่าอย่างนี้นะนาง
บ่ บ่
ยายไม่เคยเห็น
อืม
มาหลายครั้งแล้วรถนี้ไปจอดตรงนั้นแหละ
อืม
จะยายไม่เคยเห็น
ยายไม่เคยเห็น
สาธุโจลุนจ้ะอย่าว่ายายความเนอะกระ
สาธุสาธุสาธุ
ยาย
โปง
สาธุสาธุ
ไปพูดเรื่องจริงยกมือไหว้เลยนะ
คุณนางก็แล้ว
ยาย
ยายพูดเรื่องจริง
ยายยกมือไหว้หลายรอบแล้วว่ายาย
ยายเห็นจริงๆอะนะ
ยายไม่เคยเห็น
ไม่โกหก
ยายไม่เคยเห็น
ยายไม่เคยเห็น
ไม่ เคยเห็นมานี้เลย
ไม่เคยเห็นรถตู้คันนี้มันจะยกตูดใส่ยาย
ยกตูดใส่
รถตู้คันนี้แหละแต่ยายไม่เคยเห็นว่าจะติดตู้มาให้ยาย
แต่ตูดหายาย
อืม
หันก้นเนาะ
ยายก็โอ้ย
อืม
นายมายายเนาะยายจะเดินไปหาดู
นี่แหละมายาย
นี่เดี๋ยวไม่ไปยายไป
พอไปถึง ไม่เห็นจะตุ๊ดตอนนี้เลยไม่เห็นจะติดตุ๊ดตอนนี้เลยเตรู้เหนื่อยสักขอโทษ
โอ้ครับครับยายสาธุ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 
เนี่ยก็ได้โป้ก็ได้แต่เลี้ยงนางก็ได้
ขอบคุณยายมาเลยจ้ายายเด้
สาธุ
ไปเรียนเต้าเตยายไม่เคยเห็น
อนะ
ยายเห็นเหมือนที่
รถนี้มาหลายครั้งเลยไม่เคย จะปุ๊ มาหายายหันจะปุ๊มาหายายเลย
หันดากไปหายาย
หายาย
โอ้รถไอ้จอ
ยายจำไว้เด้อเลขรถเด้อ
จ้ะ
จดนะยาย
875
2875
ยายให้จดได้ด้วย
แล้ว57 นะยาย
อันนั้นอาจารย์บัญชียังไม่
เฮ้ยปากกาปากกาปากกาอยู่ไหนหน่อย
ใครตรงนะนะผม ยังไม่เคยถูกเลขถูกอะไรเลย
เอาปากกาให้ยายหน่อยยายจะจดให้
จด ยายจะจด
นายบัญชีอ่ะผมเล็ก
ยาย
ยายอายุ88ปีบอก
ๆฮะ
88 ปีอ๋อ
ยายอายุ 88
สมุดอะไรเนี่ย
อ๋อเขาเขียนเรียงความให้ยาย
8
อะไร
ให้ยายมีความสุขเด้อ
จ้า
หนึ่งเขาเขียนเรียงความให้ยาย
ว่ายายอายุเท่าไหร่ พนะ
88 ปี
88 ปี
มีกระดาษเรือไหม
อะไรเจอได้คือเจอได้คืออะไร
อ๋อสวัสดีจ้า
เจอ 18 89เอาแค่รู้
อืม
อะไรเรา
75เราเลยยายถูกแล้ว
พ่อเขาจะบอกว่า ยายอายุ88ปีแล้ว
อืม
โอ้ยทำไมใส่เยอะจังวะ
อืม
ไอ้เอาแต่50ปีก็พอโตแล้ว
อ่ะเขียน
อืม
ยายเขียนเลยเอาเลยก็ได้บอกเลขยายหน่อยเป็ด
อย่านายฮะเขียน
อืม
โอ้หนูอ่ะ
เลขทะเบียนยาย
ยาย
อ่ะเขียนเลย
282
ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่
จำให้หน่อย28 7 5
ไอ้จอ
75 เอาวงเล็บ 75ด้วยต่างหากเอา
จะได้เละเวลาก็ไม่รู้เรื่องเราแต่ว่า ไม่ค่อยเห็นอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ส่งเลยนี่ตัวเลขยาย
ไม่เคยเห็นนะยายเนาะ
2875 285ยาย
2875
ไอ้นาง
อยู่ๆมาเห็นรถจะเต้นใส่
นี่ท่าน จะไหน
นี่นะครับคุณผู้ชมนะครับที่ยาย อะไรนะนามสกุลนึกดีนึกดีอ่ะผมจำเป็นนามสกุลแกได้แกบอกว่า
ยายทวีศักดิ์
ทวีศักดิ์ยายทวีศักดิ์นึกดี แกบอกว่ามีคน มาโอ้มีรถคันนี้ ถอยบ่
ขอยกก้นใส่แก
ถอยยกก้นใส่นะครับ ถอยแล้วก็ยกก้นใส่เดี๋ยวผมจะไปดู ตรงท้ายรถ ตรงท้ายรถเนี่ยว่ามีเลขอะไรนะครับ นี่นะครับตรงท้ายรถเนี่ย เป็นเลข2875นะครับ2875นะครับนี่นะครับ ยายเล่าแบบเป็นความจริงเลยยาย อะไรนะ นบแล้วนบอีก ขอโทษแล้วขอโทษอีกว่ายายเห็นจริงๆยายเห็นจริงๆ คือเลขตัวนี้คือรถคันนี้นะมันถอยตูดใส่ยาย มันถอยตูดใส่ยายแกนั่งอยู่ในแคร่นะก็บอกว่ารถคันนี้ถอยตูดใส่ยายถอยตูดใส่ยาย แต่ผมก็เดินมาดูทะเบียนรถแล้วนะครับเป็นรถเลขรถคือ2875 2875ห่วยว่าเป็นสิออกอีหลีหรอบอกงวดประจำวันที่1เนี่ย ถ้าออกจริงๆทำไงเนี่ย2875เนี่ยออกจริงทำไงนะ ยายทวีศักดิ์นึกดีนะครับคุณยายทวีศักดิ์นึกดีแกบอกว่า รถคันนี้ถอย เอ๊ะถ้าเป็นภาษาเขมรเขาว่ายังไงนะ อะเตตะโปะ อะเตตะโปะคือ อะเตตะโปะคือรถคันนี้มันยกตูดใส่ยายเราอะ รถนี้รถอะไรมันยกตูดใส่ยายผมมาดูทะเบียนรถแล้วคือเลขทะเบียนรถก็คือ2875นะครับคุณผู้ชมนะครับ ลองเอาไป พิจารณาดูกันแล้วกันเนาะสำหรับเลข ยกตูดใส่ยาย รถอะไรยกตูดใส่ยายโอ้โหน่าเชื่อไม่น่าเชื่อ อ่ะขอบคุณกันแล้วกันครับ
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ